มันวางกันกาว ฮะ
ตรงนู้นต้นหนับได้ซ้ำที่มาเดี๋ยวล็อกนู้นเลยเดี๋ยว
อืมอืม
ล็อกนู้นซ้ำที่มานะบด
นี่ยึดจากแนววัววัวอย่างได้พี่รักเหรอ ยึดจากแนวแนววัวเนี่ยนะ
หนูแทนหนูเป็นลักหนู แถวที่สามมึง
อ๋อ อ๋อแต่ที่สามจากโซ่แต่ที่สามเป็นลัก
เออเป็นลัก พอต้องไงเอาจากวัวกโรนู่น
อ่า
ถึงก่อนมาเทศตรงเม็ดตรงเม็ดตรงเม็ดว่าการเทศไปตุ้งข้าวเช้าไปนู่น
อ่า
แค่นี้มาเริ่มเลยนี่สองแถวนี้สองแถวนี้มาเริ่ม
อ๋อข้าวเช้าไอ้นู่นข้าว ไอ้ฝั่งนี้ซื้อไหมนะ
เออมาเริ่มอย่างนี้ถอนมาดิ
ห้าสิบแปด นู่นซ้ำที่มาตรงนู้น ล็อกลงลง
ลงกดนู่นออกมานี่มันไม่ลงเหรอ
อ๋อ
มันต้องชี้ไปนี่ลาว ทีนี้เราชี้นี่ถึงตัวนู้มันขาด มันตัดกันถึงคนนี้คนนี้เข้ามาเลย ถึงต้องเอาตามนู้นอย่างนี้ ตามดึงยาวนู้กลัวเหลาถ้านู้นทิ้งเหลา จากเด็กมันนู้ไว้เว้นเว้นเว้นไปสามเมตรถึงกับมาตรงนี้
อ่า
วันนี้เรามาหลักวันนี้หลักได้นี่
ตึงตึง ทอเมนทอทอเมยุ่งนะพี่รัก แนวทอเมนนะ
นี่ เออนี่ปัญหาเท่านี้เนี่ย
เออ ตอนปักบอกมันคิดถึงแนวทอเมนกันด้วย
เออ โทมิน ถ้าว่าได้จอบอกไม่ตรงนี้เย็บมานี่เลยซีด
อ่า
วิ่งมาแข่งวัวตอนทุ่งอะไรไหม
ครับ
ถึงเยกนุ่มเลย
อ่า
ตรงนี้จะได้ส่งตู้เปิดสายคว้าสายคว้า
อ่า
ประมาณนี้ตัวเดียวตัวเดียวหนึ่งสอง สามสี่ห้าเท่านี่ เท่าตัวเดียวไปนู่นไปนู่นรถสายคว้าแล้ว
อ่า
ทำไมไหนเหมือน กัดซาว่า ซาว่าซาว่าคุดซาจ่ายบ่อลูกเก่านู่นใช่ไหม คำคำนู่นนู่นพยาบาลนู่นถึงอยากมานี่ไงนี่
อืม
เนี่ยคุณไม่ไหวก็ ตามคุณตามตรงนี้ไง ตามตรงนี้จะต้องมาอยากแล้วอยากแต่โพยูอะไรถึงตรงมานี่ไง
ใช่
สะพานตรงมานี่